ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการขอเลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ ประจำปีการศึกษา 2564
นางสาวราตรี กั้วมาลา อายุ 43 ปี ตำแหน่งครูวิทยฐานะ ครูชำนาญการ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านท่างาม สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลสำราญ อำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ สำเร็จการศึกษา ระดับปริญญาตรี คณะศึกษาศาสตร์ สาขาการศึกษาประถมวัย จากมหาวิทยาลัยมหามงกุฎราชวิทยาลัย พุทธศักราช 2554 การจัดการเรียนการสอน การจัดทำหลักสูตร และพัฒนาหลักสูตรเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง มีปัญญา มีศักยภาพในการศึกษาต่อและประกอบอาชีพ ตามมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรสถานศึกษา โดยจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการรูปแบบที่หลากหลายและเหมาะสม เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยวิธีปฏิบัติ การสร้างและพัฒนาหลักสูตร การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรรายวิชา สาระการเรียนรู้ที่รับผิดชอบ โดยมีการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด เพื่อจัดทำคำอธิบายรายวิชา หน่วยการเรียนรู้ รวมทั้งมีการประเมินความสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดหรือผลการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้ การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ การจัดทำและพัฒนาหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับคำอธิบายรายวิชา ธรรมชาติของสาระการเรียนรู้ เหมาะสมกับผู้เรียน บริบทของสถานศึกษาและท้องถิ่น มีกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยวิธีการปฏิบัติ Active Learning โดยเลือกรูปแบบการจัดการเรียนรู้ สื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี แหล่งเรียนรู้ และการวัดและประเมินผล จัดทำแผนการจัดประสบการณ์ การกำหนดแนวทางการจัดประสบการณ์ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการที่สมดุลทั้ง 5 ด้าน ได้แก่ ด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา ผ่านกิจกรรมการเล่นที่เหมาะสมกับวัย และความแตกต่างระหว่างบุคคล กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ วิธีการจัดการเรียนรู้ที่แยบยล โดยใช้เครื่องมือ รูปแบบ เทคนิค และวิธีการอย่างหลากหลาย ที่มีประสิทธิภาพ บรรลุตามมาตรฐานการเรียนรู้ คุณภาพผู้เรียน ผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ทำให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะตามมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดของสาระการเรียนรู้ มีสมรรถนะที่สำคัญ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร การสร้างและการพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ การเลือก การคัดสรร สร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ เพื่อนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน สอดคล้องกับเนื้อหาสาระ มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดและจุดประสงค์การเรียนรู้ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ กระบวนการที่ได้มาซึ่งข้อมูลสารสนเทศที่เป็นผลจากการจัดการเรียนรู้ เพื่อปรับปรุงพัฒนา ตัดสินผลการเรียนรู้ ความก้าวหน้าและพัฒนาการของผู้เรียน ที่สะท้อนระดับคุณภาพของผู้เรียน โดยใช้วิธีการ เครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลาย เหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และจุดประสงค์การเรียนรู้ การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เข้ารับการอบรมเกี่ยวกับการวิจัยชั้นเรียน จัดทำข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล ทำวิจัยในชั้นเรียนภาคเรียนละ1เรื่อง การฝึกสมาธิก่อนทำกิจกรรม เพื่อนำผลการวิจัยไปแก้ปัญหา พัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง นำผลการวิจัยชั้นเรียนไปใช้แก้ปัญหา พัฒนาผู้เรียน เป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้กระบวนการวิจัยเพื่อแก้ปัญหา พัฒนาผู้เรียน การบริหารจัดการชั้นเรียน จัดทำโครงการปรับปรุงสิ่งแวดล้อมให้สะอาดและเอื้อต่อการเรียนรู้ ผู้ปกครองและผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ จัดทำโครงการปรับปรุงสิ่งแวดล้อมให้สะอาดและเอื้อต่อการเรียนรู้ จัดมุมประสบการณ์เรียนรู้ จัดทำโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ค่านิยมที่ดีงาม และปลูกฝังความเป็นประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ช่วยเสริมแรงให้ผู้เรียนมีความมั่นใจ และเกิดแรงบันดาลใจในการพัฒนาตนเองอย่างเต็มศักยภาพ การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน จัดทำโครงการระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน จัดทำโครงการเยี่ยมบ้านสานสัมพันธ์ จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยส่งเสริมป้องกันและแก้ไขปัญหาผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ออกเยี่ยมบ้านผู้เรียนทุกคนอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ เพื่อเป็นข้อมูลในการปรับปรุงพัฒนาผู้เรียน รวบรวมข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล ทุกคนที่สอน เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้ปกครอง ชุมชน และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กใกล้เคียง การจัดทำข้อมูลสารสนเทศและเอกสารประจำชั้นเรียนหรือประจำวิชา การดำเนินการรวบรวมข้อมูลของผู้เรียนในทุกด้านที่ผ่านการวิเคราะห์ สังเคราะห์อย่างเป็นระบบ มีความถูกต้องและเป็นปัจจุบัน เพื่อเป็นสารสนเทศในการเสริมสร้างและพัฒนาผู้เรียนประจำชั้น หรือประจำวิชาที่รับผิดชอบ การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ การพัฒนาตนเอง จัดทำแผนพัฒนาตนเอง พัฒนาตนเองตามแผนพัฒนาตนเอง นำความรู้ความสามารถและทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สร้างองค์ความรู้ใหม่ที่ได้จากการพัฒนาตนเอง เป็นแบบอย่างที่ดีและเป็นผู้นำ การพัฒนาวิชาชีพ เข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC นำองค์ความรู้ที่ได้ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน สร้างนวัตกรรม เข้าร่วมเครือข่ายชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ระดับตำบล อำเภอ และระดับจังหวัด เป็นแบบอย่างที่ดี ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีอันดี ข้าพเจ้าขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น